ใครที่ไม่อยากแก่เร็ว ใครอยากมีผิวสวย ใครอยากมีสุขภาพที่ดี ใครที่ไม่อยากตกเทรนในเรื่องของความงาม และใครที่อยากเปิดโอกาสทางธุรกิจ ไฟโตเอสซี Tomorrow Coming Back 15 ธันวาคมนี้เวลาเที่ยงตรง คุณมีนัดกับวิธีการชะลอความแก่รูปแบบใหม่ล่าสุดของวงการความงาม ฟังประสบการณ์จริงของการฉีดสเต็มเซลล์กับดารารับเชิญคุณนวรัตน์ยุคตนันเกมสุดมันของรางวัลมากมายรอคุณอยู่ เลิกทุกการนัดหมาย มาในงานนี้แล้วคุณจะได้รู้ว่า พรุ่งนี้สิ่งดีๆจะกลับมา